เอาเรามาดูลูกนี้ครับเกมสวนกลับเอาละโรเบอร์สันมีบนมีล่างเลือกที่คีนหรือโมเรนเตสไม่ใช่ฮะมาโรบี้คีนข้างบนโล่งๆฮะคอไปเอาละ Kluivert ยิงโอ้ยลูกยิงบอลพุ่งแรงทะแยงไปเลยฮะ เอาละมาอยู่กับเทพบุตรเขาสวยกันหน่อยครับพาทริก Kluivert นั่นเองครับแหมก็เป็นชาวดัตช์หรือชาวฮอลแลนด์ของเราเองครับก็เป็นอดีตศูนย์หน้าให้กับบาร์เซโลนาแล้วก็หลายๆทีมอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับใครที่เข้ามาฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยแล้วกันครับพาทริก
Okay.
Kluivert ผมบอกเลยว่าในความคิดผมนะถ้าเป็นเปรียบเทียบกับ ronaldo R9 ผมว่าแม่งเก่งกว่า R9 นะอันนี้เอาจริงแต่ว่าเป็นปี EBS +7 นะพูดถึงนะคือมันด้วยความหลายๆอย่างแบบว่าความคล่องตัวแบบว่าคล่องตัวเลี้ยงบอลไปกับบอลนี่โอ้โหแล้วพลิกตัวอะไรแบบเป็นตัวใหญ่นะแต่ว่าทำแบบหลายๆอย่างได้ดีผมก็งงเหมือนกันเอ๊ะมันเก่งอะไรขนาดนั้นพาทริก Kluivert นะครับก็สำหรับใครที่แบบว่าเป็นชื่นชอบ Kluivert คลิปนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับงั้นก็เดี๋ยวพาไปดู stat ของ Kluivert กันก่อนครับนี่เลยครับพลังของเจ้าพาทริก Kluivert นะครับนี่เลยลูสะเลี้ยงบอลได้รวดเร็วนี่มันคือของจริงเลยนะครับแล้วก็นี่โหม่งบอลได้ดีเป็นคนที่โหม่งบอลแม่งดีมากแต่ส่วนมากผมจะไม่ค่อยให้ได้โหม่งเพราะว่าผมไม่ได้เป็นแผนแบบเปิดเข้าไปจะแบบเลี้ยงตัดตัดตัดเข้าไปแต่เป็นคนที่เก่งมากเนี่ย
Okay.
speed ต้นกับความแข็งแกร่งเนี่ยส่วนมากเนี่ยมันต้องมีอะไรแดงอันนึงไม่แดงนะอันนี้แม่งเร็วด้วยแข็งด้วยครับประวัตินะครับอยู่มิลานอยู่บาซ่าด้วยนะครับเนี่ยถ้าใครชอบมิลานกับบาซ่าเนี่ยตัวนี้ไม่ควรพลาดเลยนะสำหรับเจ้าพาทริก Kluivert ครับแล้วก็พูดถึงเรื่องราคาก็อยู่ประมาณแสนกว่าล้านประมาณนี้แต่ว่าเก่งแน่นอนครับถ้าบวก8นี่ก็ไม่อยากจะคิดภาพเลยว่าจะเถื่อนสักแค่ไหนครับดูฮะถ้าบวก8นะโอ้โหแต่บวก7นี่ก็เหลือเฟือนะครับแล้วก็เราใส่เป็นป้องกันแรงปะทะเนี่ยผมบอกเลยว่าเบียร์แบบโอ้โหปิวอ่ะมันอาลาทุยสลาตันผสม ronaldo ดีกว่าพูดอย่างนี้ดีกว่าพลังการยิงแบบจบสกอร์โอ้โหยิงไกลฟรีคิกอะไรนี่ได้หมดเลยนะครับเลี้ยงบอลเนี่ยตัวใหญ่เลี้ยงบอล116อ่ะโคตรโหดนะครับไงพาทริก Kluivert ก็เป็นกองหน้าที่หลายๆคนอาจจะไม่ทันนะเพราะตอนอยู่บาซ่านี่คือปี 1998ถึง2004นะคือถ้าใครได้ดูบอลเนี่ยทันเขาเล่นนะน่าจะ40กว่าแล้วด้วยผมบอกเลยว่าเพราะว่าเขาเลิกเล่นมาตั้งแต่ปี 2007 2008 แล้วที่รอสลิวของเรานั่นเองของลีกฝรั่งเศสลีกเอิงนั่นเองครับมาดูนะครับว่าพาทริก Kluivert จะเป็นยังไงสำหรับเจ้าบวก7จะตามไปดูที่ในคลิปเลยครับเอาละครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์ของพาทริก Kluivert หรือชื่อเต็มว่าพาทริกสเตฟาน Kluivert นั่นเองนะก็เป็นชาวดัชนั่นเองหรือฮอลแลนด์ของเราเองหรือเนเธอร์แลนด์ก็ได้นะดูลูกนี้ซะก่อนนะเต็มข้อครับโอ้โหเป็นคนที่ยิงค่อนข้างรุนแรงเลยนะครับเพราะว่าเขาสูงถึง188เซนติเมตรนั่นเองครับก็บอกเลยว่ารูปร่างค่อนข้างสมส่วนแล้วรู้สึกว่าเป็นตัวที่เล่นง่ายมากๆแล้วดูว่ามาอีกแล้วลูกนี้เต็มข้ออีกแล้ว ยิงแต่ละทีนี้ให้อารมณ์เหมือนสลาตันเลยนะครับอันนี้ผมต้องบอกก่อนนะความรู้สึกในเกมนะมันรู้สึกมันแบบเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายเลยครับตัวใหญ่ก็จริงแต่ว่าเล่นง่ายไปกับบอลได้ดีเลี้ยงบอลได้ดีแล้ว speed ปลายเนี่ยเวลาก่อนจะถึงบอลอีกจังหวะหนึ่งมันจะไม่หยุดวิ่งนะมันจะ speed แบบจ๋าๆตรงไปข้างหน้าเลยนะสำหรับเจ้าพาทริก Kluivert EBS +7 นั่นเองครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นนะครับแนะนำว่าลองไปหาซื้อนะสำหรับใครที่ทำบาซ่าทำมิลานหรือ full team ฮอลแลนด์เนี้ยแนะนำเลยครับยิงโค้งยิงไกลฟรีคิกจุดโทษได้หมดเลยสำหรับคนเดียวพาทริก Kluivert แล้วเป็นตัวที่แบบว่าค้ำหน้าเป้าลูกโหม่งก็ได้นั่นเองครับลูกโหม่งก็จะมีให้ดูประมาณ 2-3 ลูกนั่นเองเพราะว่าแผนผมเป็นไม่ค่อยได้เปิดแล้วดูลูกนี้ซัดเต็มข้อครับดูลูกนี้ฮะ เปี้ยงมันจะไปเหลือเลยครับลูกนี้ครับชาวดัตช์คนนี้พาทริก Kluivert ครับก็สำหรับคนที่รู้จัก Kluivert ก็ต้องบอกเลยว่ารู้จักก็น่าจะรู้จักตอนที่อาแจกอัลสดัมชนะ AC มิลานไปได้ 1-0 ตอนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบชิงปี 1995 นั่นเองครับก็เป็นคนยิงชนะให้ได้แล้วดูลูกนี้เอาอีกแล้วดูเป็นคนที่ยิงบอลได้รุนแรงมากนะครับ เหมือนกับ ronaldo หรือเปล่านิดหน่อยนะเหมือนกับที่รีวิวไปคลิปก่อนแล้ว ronaldo ยิงดีๆได้เหมือนกันเลยแต่ผมรู้สึกว่าเหมือนกับถนัด2เท้าด้วยนะแต่ที่จริงมันมาถนัดเท้าซ้าย5เท้าขวา4เท่านั้นเองเอาไม่ใช่เท้าขวา5เท้าซ้าย4นะขออภัยครับดูลูกนี้ครับคือเป็นตัวที่พลิ้วมากแล้วไปกับบอลได้ดีครับพลังการยิงความเร็วความแข็งแกร่งคล่องตัวอะไรเนี้ยปฏิกิริยาทุกอย่างที่กองหน้ามีเนี่ย คนนี้มีหมดเลยสำหรับพาทริก Kluivert นั่นเองครับ ก็ตอนนั้นนี่ถ้าใครรู้จักก็อยู่หมดนะบาร์เซโลนาเอซีมิลานอะไรเงี้ยโอ้โหจัดจ้านในย่านนี้แน่นอนครับมาดู Kluivert ยิงครับลูกนี้ครับคือเวลายิงจุดโทษเนี่ยเวลาพี่ยิงพี่ชอบยิงแบบเนี้ยคือหมดสิทธิ์รับแล้วเวลาผู้รักษาประตูพุ่งไปถูกทางเนี่ยมันก็จะลอดใต้ตัวไปอะลอดใต้วางแขนหรือเปล่าเขาเรียกนั่นแหละรับยากเลยครับลูกนี้ครับพาทริก Kluivert หลุดมาอีกแล้วดู speed เขาดิ speed ปลายคือแบบไปถึงบอลนี่ไม่ต้องห่วงเลยว่ากองหลังจะตามทันไม่มีทางนะตามไม่ทันแน่นอนครับสำหรับเจ้าพาทริก Kluivert นะถ้าได้ทิ้งให้กองหน้าแต่ว่าถามว่ามันเร็วมากไหมอาจจะไม่ได้เร็วแบบปีดปาแบบตอเลสเอโต้หรืออองลีนะครับแต่ว่ามีความเร็วที่ดีอยู่กับตัวแล้วดูลูกนี้ดูดิดูจังหวะนี้นะประตูก็ออกมาเหมือนกันแต่ดูนี่ยิงแบบเนี้ยปกติมันต้องจับก่อนจังหวะหนึ่งหรือแบบว่ายิงเท้าซ้ายเต็มแรงอันนี้เอี้ยวตัวยิงอ่ะแบบว่าหวังผลได้ 100% ครับอันนี้ก็พูดแบบไม่อวยนะโอกาสหลุดไปเนี่ย 100% 98% นะที่ยิงเข้าอีก 2% คือยิงไม่เข้าแล้วดูลูกนี้ดูยิงเหมือนเทียโก้คาตาร่าเลยครับยิงเป็นบอลเหินๆขึ้นไปแบบนี้ไม่ต้องจับเลยครับพาทริก Kluivert วอลเล่ก็ดีโหม่งบอลก็ดีเพราะว่ามีพลังทุกอย่างในตัวหมดแล้วทุกอย่างเลยนะสำหรับเจ้าพาทริก Kluivert ครับโอ้โห พูดนอกเรื่องไปเยอะเดี๋ยวเข้ามาดูอธิบายกันในเกมกันดูเป็นช็อตเป็นช็อตละกันนะครับเพราะรู้สึกว่ายิงเยอะเหลือเกินครับทั้งแฮตทริกบ้างแล้วดูลูกนี้เอาทางซ้ายพาทริก Kluivert อยู่ข้างในฮะเปิดมาโหม่งไม่ได้แล้วดูลูกนี้โอ้โห ยิงทีตะข่ายแทบขาดแล้วต่อให้เป็นเดเกียหรือเมนดี้ก็รับไม่ได้นะครับลูกนี้หรือกูตัวในเกมอ่ะก็รับไม่ได้นะครับลูกนี้ คือยิงหวังผลได้คือยิงเต็มข้อก็ได้เต็มข้อปั่นก็ได้นะครับเป็นตัวที่เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วแน่นอนแล้วดูลูกนี้ครับยกมาทางซ้ายดูครับนี่มันจะไม่มีอะไรลูกนี้ Kluivert มาจากไหนไม่รู้ดูฮะแล้วอยู่ดีขึ้นไปโหม่งเฉยเลยฮะแล้วโหม่งดีซะด้วยนะครับคือมองปุ๊บแล้วโหม่งเข้าไปเลยนะครับสำหรับเจ้าพาทริก Kluivert ครับ คือ80%นี่เล่น Kluivert แล้วทีมจะไม่ค่อยแพ้ด้วยนะนี่พูดตามตรงเลยนะคือเล่นมา10แมตช์อาจจะแพ้สักแมตช์ถึง2แมตช์แค่นั้นเองแต่ว่ายิงได้เกือบทุกแมตช์เลยนะครับสำหรับเจ้าพาทริก Kluivert นะดูลูกนี้อีกแล้วครับ Kluivert หลุดโอ้โห ดูไปไม่ได้ก็หักข้อยิงโอ้โห ยิงอย่างนี้ก็ผู้รักษาประตูปฏิเสธลูกยิงไม่ได้หรอกครับลูกนี้นี่ถึงก็ต้องพิมพ์มาเลยว่าสวยจริงๆก็ลูกนี้เต็มข้อไปเลยครับดูดิ แบบว่าโดนคานแล้วก็เด้งเข้าประตูเป็นโอ้โหนี่ขนาดแบบว่าสุดปลายมือนะยอริสยังไม่ถึงอ่ะ มาไปกันต่อครับลูกนี้ครับพาติก Kluivert ครับไปครับโจต้าปั้นเกมขึ้นมา Kluivert อยู่บนครับ Kluivert ดูให้ลูกนี้เนี่ยเราเอี้ยวตัวยิงอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ใครก็ได้ที่มันจะยิงอย่างนี้ถูกต้องปะคนที่เห็นบ่อยๆคือรูปแบบนี้คือจะมีเชอรี่อองลีนั่นเองสำหรับในเกมที่ยิงแบบนี้หรือว่าตัวไอคอนที่มันแพงๆหรือปฏิกิริยานักเตะดีๆจะยิงแบบนี้ได้นะครับซึ่งพาติก Kluivert ยิงแบบนี้ได้นะครับคุ้มค่าตัวแน่นอนบวก5ผมว่ามันไม่น่าแพงนะผมก็ไม่ได้สืบราคาแต่ว่าบวก7ที่เปิดได้ก็ 190,000 ล้านนั่นเองครับก็มันจะมีคลิปนึงที่ผมเปิดได้เนาะก็เอาจริงบวก5ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดแล้วแหละผมว่าบวก7มันอาจจะเยอะเกินไปนะครับสำหรับคนงบน้อยเนาะหมายเทียบเย็นบอลยอนบานครับไปแล้วดูพาติก Kluivert ครับนะดู จังหวะนี้ดู ประตูออกมาเหมือนกับมันบอลมันไปไกลตัวมันยังมี speed เหมือนกับติดเครื่องนาทีสุดท้ายไปอ่ะ โอ้โหไวเกินผมก็ต้องพิมพ์เลยอ่ะมันไวแท้ Kluivert speed สุดท้ายก่อนจะถึงลูกบอลอ่ะเนี่ยแล้วยิงได้เลยแล้วมันเป็นคนที่สูงอยู่แล้วมันก็สไลด์ยิงได้เป็นปกติอยู่แล้วนะครับ เก่งกว่าฮาแลนด์ด้วยอารมณ์แบบสมมติครับเปรียบเทียบคนสูงๆใส่กันเก่งกว่าเออร์ลิงเบลฮาแลนด์แน่นอนครับถ้าเป็นทรงนี้ฮะ เอาละครับเรียกจุดโทษอีกแล้วครับแหมพาติก Kluivert ก็ไม่น่าพลาดนั่นเองนะฮะ ก็เดี๋ยวอีกสักหน่อยเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังแล้วกันว่าเป็นยังไงนะเดี๋ยวขอดูไฮไลท์ไปเรื่อยๆสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับก็แล้วเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ให้ด้วยแล้วกันจะได้ไม่พลาดเองแล้วก็ฝากแฟนเพจ Facebook เส้นสนามไว้ด้วยแล้วกันเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ใต้ description นี้นะครับมีไลฟ์สดทุกวันแล้วก็มีจัดแข่งแทบจะทุกสัปดาห์เลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนั่นเองนะครับ ดูไฮไลท์ต่อไปครับลูกนี้ มาดูลูกนี้ครับเกมสวนกลับแล้วดูลูกนี้ดูดิอยู่คนเดียวแล้วไปอีกแล้วพาทริค Kluivert ลูกนี้ไม่ต้องห่วงแล้วนาทีสุดท้ายโอ้โหนาทีบาปนาที90นะผู้ชมนะยิงแซงขึ้นนำ 3-2 นะครับคืออันนี้ไฮไลท์ทุกไฮไลท์ที่ผมยิงมาให้ดูเนี่ยยิงทุกรูปแบบนะยิงใกล้ยิงไกลยิงเท้าซ้ายเท้าขวาลูกโหม่งนะครับทำได้หมดนะครับลองพิจารณากันดูแล้วกันนะว่าจะซื้อมาเล่นดีหรือเปล่าถ้ายังตัดสินใจไม่ได้ลองย้อนไฮไลท์กลับไปดูแล้วว่ามันยิงได้ทุกรูปแบบจริงๆที่ผมโม้ไว้หรือเปล่านั่นเองครับสำหรับสรุปนะครับผมรู้สึกว่าเป็นตัวที่ตอนนี้มันมีไอคอนมาด้วยสำหรับพาทริค Kluivert เป็นคลาสมาใหม่คือไอคอนเนาะแต่ว่าผมก็ยังไม่มีโอกาสได้ใช้นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้ผมบอกเลยว่าสูงจบครบในตัวเดียวอ่ะผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่ว่าถ้าใครเป็นแบบว่าสายแบบนักเตะตัวใหญ่ผมว่าตัวนี้มันไม่น่าพลาดอยู่แล้วนะครับอารมณ์เหมือนเฟอร์นันโดตอเรสตอนแบบว่ามีน้ำมีนวลนิดนึงอ่ะเอางี้ดีกว่าเนี่ยลูกเนี้ยเนี่ยดูดิ มาถึงมันได้ยังไงอ่ะเอาคนยิงว่าดีแล้วคนจ่ายแม่งดีกว่าอีกนะคุณผู้ชมนะก็สำหรับค่าตัวก็แนะนำว่าลองไปหาใช้กันดูสำหรับเจ้าพาทริค Kluivert แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงแล้วกันครับคลิปนี้ลงก็น่าจะมีพันกว่า sub แล้วนะครับก็เดี๋ยวจะไปให้มันถึงหมื่นในไวที่สุดก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีตัวไหนแจ่มๆหรืออยากให้รีวิวก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ
Of something so perfect. We were too scared to take the leap. I'm missing the way we used to be. Let me go. Let me in this mess I'm falling. Never know. Can't find a reason why. Couldn't get any closer. Can't find a reason why. Couldn't get any closer. Can't find a reason why. Couldn't get any closer. We couldn't get any closer. Try to forget all that we had. I'm rolling like water in the sea. The memories crashing into me. So close to.